สวัสดีครับหลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราได้ดูในส่วนของตัวประกัน2บวกกันไปแล้วเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีคนถามมาว่ามี3บวกรายเดือนไหมนะครับ3บวกรายเดือนมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ 724team.com นะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแบบนี้นะ สำหรับประกันรถยนต์รายเดือน3บวกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะ3บวกรายเดือนเนี่ยจะเริ่มที่543 บาทนะครับราคา543 บาทก็ถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็คุ้มครอง30 วันนะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับตรงนี้นะ ในส่วนของตัวประกันรถยนต์รายเดือน3บวกนะครับอันนี้เป็นของวิริยะประกันภัยเหมือนเดิมเลยนะสามารถเลือกความคุ้มครองได้นะครับไม่ว่าจะเป็น30 วัน90 วันหรือว่า180 วันนะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับ3บวกนะครับก็จะคุ้มครองในกรณีซ่อมเขาซ่อมเรานะครับแบบนี้เลยเนาะซ่อมเรา 100,000 นะครับนี่ตรงนี้นะตรงทุนประกันนะครับสามารถดูได้นะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับต้องการทำทุนประกันอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับแล้วก็ความคุ้มครองอยู่ที่180 วันนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 3,255 บาทนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีนะครับลูกค้านะครับบอกว่าอยากได้ทุน 100,000 นะครับหรือว่าอยากได้ทุนที่มากกว่านี้นะครับเราก็สามารถลากมาดูได้เลยนะเลื่อนมาดูได้เลยนะครับเช่น ต้องการที่ทุนประกัน 300,000 บาทครับแต่ว่าคุ้มครองอยู่แค่30 วันก็คือราคาอยู่ที่723 บาทตรงนี้นะครับก็คือสามารถเลือกซื้อตามทุนประกันแล้วก็ตามระยะเวลาวันคุ้มครองได้เลยนะตรงนี้เนี่ยคุ้มครอง รับลดอายุนะครับถึงอายุ 20 ปีนะครับแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวประกัน3บวกรายเดือนตรงนี้นะครับต้องใช้เอกสารก็คือสำเนาทะเบียนรถนะครับตรงนี้ทำออนไลน์ไม่ได้แต่ว่าต้องส่งเอกสารมาให้ผมนะครับเลื่อนลงมานะตรงนี้จะมีบอกนะครับก็คือในกรณีท่านที่ต้องการทำนะครับสามารถให้กดแอดไลน์เราตรงนี้ได้เลยนะเป็นไลน์แอดนะครับแล้วก็กด12เนาะแล้วก็ส่งสำเนาทะเบียนรถมาให้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามผมนะครับทางไลน์ทางเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสามารถสอบถามทางเบอร์โทรได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการชำระเงินนะครับก็จะมีการชำระเงิน2แบบนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเป็นโอนเข้าบัญชีของทางวิริยะโดยตรงนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะนี่ตรงนี้นะครับโอนเข้าบัญชีวิริยะโดยตรงนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นสแกน QR code นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นเข้าบัญชีตัวแทนนะครับจะมีชื่อผมอยู่นะวรวุฒิชาวประดิษฐ์ตรงนี้นะครับถามว่าโอนแบบไหนแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ว่าจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่าในกรณีที่เราส่งเอกสารไปแล้วนะครับบริษัทไม่รับทำประกันภัยนะครับในกรณีที่โอนเข้าวิริยะโดยตรงนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ 7-14 วันนะหรือนานกว่านั้นนะครับแปลว่าประมาณว่า 1-3 สัปดาห์นะครับในการโอนเข้าบัญชีคืนนะครับโอนเข้าบัญชีคืนโดยต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็หน้าบุ๊กแบงค์มาด้วยเพื่อโอนคืนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอนเข้าบัญชีของผมเองนะครับเป็นตัวแทนนะถ้าลูกค้าสามารถทำได้ผมก็ตัดจ่ายให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าทำไม่ได้นะครับผมก็จะทำการโอนคืนให้เลยเนาะ โอเค ในกรณีนี้นะครับก็ได้รับกรมธรรม์นะครับทางไลน์ที่เราติดต่อกันนะครับ ก็เป็นไลน์แอดเบอร์นี้นะครับไลน์แอดตัวนี้ไลน์แอดอันนี้ @724team นะครับหรือว่าจะลองแอดไลน์เบอร์โทรมาก็ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆท่านแอดมาบอกว่าลูกค้าเต็มนะครับเพื่อนเต็มนะครับ ไม่สามารถทำได้เนาะโอเค ดังนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาดูนะครับในส่วนของตัวประกันระยะสั้นนะ3บวกรายเดือนของวิริยะตรงนี้ได้เลยนะ ราคาก็ถูกใจแน่นอนนะครับ รับรถอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ